เออชูทุกคนเข้าใจก่อนนะคะ อันนี้ไม่ใช่พอดแคสต์นะ ส่วนไมค์อันนี้นะคะ มีนาไปยืมญาติมามีนาใช้ไม่เป็นนะคะ ก็เลยวางไว้ก่อน เอาไปเป็นพ็อปแค่นั้นแหละ แต่คลิปหน้านะคะ ถ้ามันโอเคนะ มีนาก็อาจจะใช้นะ อันยองค่ะทุกคน วันนี้นะคะ มีนาจะมาพูดถึงรองเท้านะที่กำลังจะปล่อยในเดือนนี้ หรือว่าแบบ รองเท้าที่มันกำลังจะปล่อยเนี่ยแหละที่มีนาอยากพูดถึงคู่ไหนนะคะ ที่มันธรรมดาหรือว่ามีนารู้สึกไม่สนใจนะคะมีนาก็ไม่หยิบมาพูดนะคลิปนี้นะคะมันก็จะ feel เหมือนคลิปกดไม่กดนะแต่ว่ามีนาอันนี้อยากพูดถึงเกี่ยวกับแฟชั่นบ้างช่วงอะไรดีคิดไม่ออกเหมือนกันก็ลองคอมเมนต์กันได้นะคะช่วยหน่อยว่าแบบนี้ช่วงอะไรดีก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะที่คู่แรกนะมีนาอยากได้วายที่มันดูชิลๆหน่อยนะคะแบบนั่งคุยกันแบบสบายๆอะไรอย่างนี้นะมากันที่คู่แรกเลยนะคะทุกคนไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะเป็นคู่ที่กำลังมาแบบมามากๆเลยนะตอนนี้ก็คือ New Balance นะคะ แซด ซี เจ็ดสิบสอง นะกำลังมาแรงมากถ้าทุกคนนะคะถามว่ามันมาแรงเพราะว่าอะไรนั่นล่ะง่ายๆเลยนะคะ ไอ ยู เลยรู้สึกว่า New Balance นะคะเขาทำตลาดแบบ K-pop แบบเกาหลีอ่ะได้ดีมากๆเลยเลือกแต่ละคนมานะคะคือแบบไม่ธรรมดาวันนี้ที่มีนาเลือกมานะคะมีอยู่สองสีนะที่มีนารู้สึกว่าเออมันน่าสนใจซึ่งถ้าถามมีนานะคะระหว่างสองสีนี้นะคะมีนาเลือกสี Storm Blue นะมีนารู้สึกว่าเป็นสีที่แบบแต่งตัวน่าจะสนุกดีนะเพราะมันมีหลายสีด้วยนะในคู่เดียวคือมีนาเบื่อค่อนข้างแบบค่อนข้างเบื่อสีดำขาวอะไรอย่างเงี้ยอืมอันนี้แต่ว่าสีดำก็สวยเหมือนกันมันจะเป็นมีดำเทาซึ่งก็มีหลายเฉดมากๆเลยก็น่าสนใจทั้งคู่เลยแต่ถ้าเป็นมีนาเลือกมีนาเลือกสี Storm Blue ค่ะวายรองเท้านะคะมีนารู้สึกว่ามันสามารถใส่ได้แบบ ทั้งวัยรุ่นกับทั้งแบบวัยแบบผู้ใหญ่เลยคือมันจะแต่ง street หรือไม่ street ก็ได้เหมือนกันคือแบบ เท่ดีไปที่คู่ต่อไปกันเลยดีกว่านะคะก็เป็น New Balance เหมือนกันนะห้าห้าศูนย์ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นแล้วแหละที่ collab อะปล่อยไปเมื่อต้นปีนี้นะน่าจะนะกับแบรนด์ที่มีนาไม่ค่อยกล้าจะออกเสียงนะคะ หลังจากนั้นนะคะมีนารู้สึกว่า New Balance นะคะเขาก็พยายามแบบดันห้าห้าศูนย์ออกมาแบบ นั่นแหละดันมากๆเลยนะก็ปล่อยออกมาเยอะอยู่อ่ะอันนี้นะคะก็จะมาเป็นแพ็คสามสีเลยนะคะเขียวน้ำเงินแดงถ้าถามมีนานะคะมีนารู้สึกว่ายังเฉยๆนะมีนาชอบมันก่อนหน้านี้มากกว่านะอืมส่วนอันนี้มีนารู้สึกยังเฉยๆอยู่แต่ถ้าให้มีนาเลือกนะคะระหว่างสามสีนี้นะคะมีนาเชียร์สีเขียวคู่ต่อมา เซตต่อมานะคะทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่าตาแตกไปเลยนะทุกคนน่าจะรู้จักนะคะ Sacai ที่ collab กับ Nike นะคะรุ่น Vapor Waffle นะซึ่งอันนี้นะคะเขาได้ปล่อยคู่ Waffle ออกมานะคะซึ่งไป collab กับแบรนด์อื่นอีกคือตอนแรกมีนาคิดนะว่าแบบมันจะเป็นยังไงวะอืมแต่พอดูออกมาแล้วแบบโอ้โหแต่ละแบรนด์ที่ไป collab ก็ใช้ได้นะแบรนด์แรกนะคะที่ collab นะก็จะมี Fragment นะคะอันที่สองก็คือ Clot แล้วอันที่สามนะคะ Undercover ทั้งหมดนะคะก็ออกมาเจ็ดคู่เลยนะถ้าถามมีนาว่าคู่ไหนแบบอันไหนควรโดนนะคือถ้าให้มีนาเลือกนะคะมีนาเลือก Undercover นะมันจะมีอยู่สามสีใช่ไหมมีนาชอบอยู่สองสีมีนาชอบสีดำเหลืองนะคะกับสีน้ำเงินเลือดหมูสองอันเนี้ยสวยมากถ้าใครชอบของ Fragment นะคะจะปล่อยเร็วๆนี้นะวันที่สิบห้านะแล้วก็ส่วน Clot นะคะวันที่สิบสี่ก็น่าจะเป็นวันเดียวกับวันที่มีนาลงคลิปนี่แหละพอพูดถึง Sacai นะคะทุกคนมันจะมีอีกอันหนึ่งนะคะก็เนี่ยเดี๋ยวมีนาขึ้นรูปให้ดูนะที่ collab กับจีนพอลมีนาอ่านไม่ออกเนี่ยสักอย่างเนี่ยแหละอืมแต่มีนาเห็นแล้วอ่ะคือแบบ นึกถึงอย่างเดียวเลยนะลูกเบสบอลอะถ้าถามความรู้สึกมีนานะคะมีนารู้สึกว่ามันก็แปลกดีนะสองคู่นี้นะคะรู้สึกจะปล่อยในเดือนนี้นะถ้าใครสนใจก็นั่นแหละไปตามกันได้สำหรับมีนานะคะถ้าถามมีนารู้สึกยังไงมีนารู้สึกว่าเฉยๆมันแค่แปลกใหม่ดีถ้าถามว่ากดไหมนะคะไม่กดนะ อ่ะเราพูดถึงรองเท้าที่มัน futuristic ไปแล้วนะคะมาพูดถึงอะไรที่มันคลาสสิกกันบ้างดีกว่านะเรามาพูดถึงคู่นี้กันดีกว่านะคะก็จะเป็น adidas Forum High นะคะทุกคนจะเป็นสีขาวแบบออกแนววินเทจวินเทจนะมีนารู้สึกว่าคู่นี้นะคะให้ความรู้สึกแบบเหมือน Air Jordan วัน Neutral Grey มากๆอยู่ ถ้าถามมีนานะคะมีนารู้สึกว่า Adidas ใส่สบายกว่านี่แหละอยู่แล้วอันเนี้ยพูดได้เลยแข็งชีพหายใส่แล้วปวดเท้ามากใส่ไม่สบายสุดๆกลับมาที่คู่นี้นะคะทุกคนถ้าถามมีนานะ กดมันเท่เท่มากๆมีนาชอบคือถ้าให้มีนาเลือกนะคะของรองเท้า Adidas ทั้งหมดนะคะมีนาเลือกนี่แหละ Forum มีนารู้สึกว่ามีนาชอบอันนี้นะคะมากกว่า Superstar นะแต่มีนารู้สึกว่ามัน เท่นั่นแหละค่ะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะมีนารู้สึกว่ารองเท้าสีขาวแล้วสีแบบตรงพื้นรองเท้าเป็นสีครีมเป็นสีครีมอย่างเงี้ย มันเท่มันตึงมากคู่ต่อไปนะคะก็จะเป็น adidas Forum นะคะ Victory Crimson นะแต่ว่าคู่นี้นะคะจะเป็นมิดนะบอกเลยนะว่าสีโคตรดีสวยมากไม่สุดตรงไหนปากกามาวงสวยมากคือถ้าเทียบกับคู่ที่แล้วนะคะมีนะว่าคู่นี้สวยกว่าแบบคู่สีมันสวยกว่าคือถ้า Forum นะคะทำคู่แบบอย่างนี้ออกมาเท่ๆเยอะอย่างนี้นะมีนาว่าทุกคนอาจจะได้เห็นมีนาใส่ Adidas อาจจะนะแต่พูดตรงๆว่าอันนี้เท่จริงสวยสีสวยมากคู่นี้นะคะปล่อยต้นเดือนตุลานะคะก็ถ้าใคร อยากได้ก็นั่นแหละตามนะสีสวยจริงต่อมานะคะก็จะเป็น Adidas นะคะ Human Race นะคะของ Pharrell Williams นะซึ่งเป็นทรงใหม่ของเขานะคะทุกคนน่าจะปล่อยวันที่สิบเจ็ดนะบอกตรงๆเลยนะมีนารู้สึกว่ามันดูสบายมันดูใส่แล้วแบบสบายเท้า สบายสบายรู้สึกว่าเขาจะปล่อยหลายสีมากๆเลยนะคะทุกคนแต่สีแรกที่จะปล่อยนะคะก็จะเป็นสีมารูนนะสีเลือดหมูก็นั่นแหละถ้าใครรู้จัก Pharrell Williams นะคะก็น่าจะรู้นะว่าสีที่ปล่อยออกมานะคะก็คือสุดยอดนะโดยเฉพาะ message ของรองเท้านะคะก็คือดีจริงๆต่อไปนะคะก็อันนี้แฟนกันดั้มนี่คือแบบ <coughs> เจ็บคอเลย <coughs> บอกตรงนะคะมินาไม่ใช่แฟนกันดั้มนะคะแต่ว่าถ้าใครแฟนกันดั้มนะมินาพูดเลยอะมันต้องมีคือมันเท่มากๆขนาดมินาไม่ใช่แฟนมินามองเลยว่ามันเท่มากรู้สึกว่ามันจะมากับนี่นะของเล่นด้วยนะทุกคนคือแบบใครแฟนกันดั้มคือต้องมีอะ Nike ค่ะ <laughs> ถ้าจะส่งกันอันนี้ก็ได้ ก็จะปล่อยออกมาสองสีนะคะคนตามที่เห็นเลยนะนั่นแหละมีนาก็ไม่รู้นะแต่รู้แค่ว่าสีขาวตัวพระเอกปะปล่อยน่าจะเดือนนี้นะคะทุกคนสองคู่นี้นะถ้าใครแฟนกันดั้มนะคะก็รอกันได้เลยแต่ถ้ามีนาว่าแบบระหว่างสีดำกับสีขาวนะคะมีนาชอบสีขาวแต่ถ้าตัวไอ้การ์ตูนอะของเล่นอะชอบสีดำหรือเราซื้อมาสองสีเลย คู่ต่อมานะคะก็จะเป็น Nike เอส บี Dunk Low นะคะ ที่ collab กับ Porter Snack อันนี้มีนาพูดตามตรงคือถ้าถามมีนานะคะ ชอบนะ แต่ไม่ซื้อในราคา resale แต่ถ้าได้ในราคา retail เนี่ย ซื้อค่ะมีนารู้สึกว่ามันสวยคือแบบ พอเห็นแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันมันสวยนะ มันแต่งได้แบบ เออ มันมีลูกเล่นอยู่อะใช่ ถ้ามีนาได้ในราคาแบบป้ายมีนาก็ซื้อ ถ้าราคา resale มีนาไม่เอา หรือว่าราคาต่ำกว่าตลาดนะคะ ก็น่าสนใจนะมีนาไม่รู้ว่ามีนารู้สึกว่าถ้ามีนาได้คู่นี้มานะมีนาจะแต่งแนวออกแนวแบบวายญี่ปุ่น งงกันดิงงกันดิส่งมาได้นะคะ ถ้าอยากเห็นลุคนะ ไซส์ ห้าจุดห้า คู่ต่อมาจะเป็นสีชมพู pink Social Status นะคะ Nike Dunk Mid นะ อันนี้เป็น Dunk Mid นะคะคนเป็นสี Strawberry Milk บอกตรงๆมีนาไม่เคยเห็น Dunk Mid มาก่อน ซึ่งมันเป็นความที่รู้สึกแปลกๆอย่าแปลก ถ้าหากว่ามีนานะคะ รู้สึกอย่างคู่นี้นะคะ แปลก คู่นี้นะคะ ปล่อยวันที่ สิบแปด นะ ถ้าใครสนใจสำหรับมีนา มันแปลก เฮ้ย อันนี้ Nike เอส บี Dunk Low นะคะ สีม่วง มันอยู่ใน Unbeach Pack นะคะ ทุกคนแปลว่ามีสีอื่นนะ แต่มีนาไม่เห็นนะ อันนี้มีนาเอาสีม่วงมา เพราะมีนาชอบสีม่วง ถึงมีสีอื่นนะคะมีนาก็จะเอาสีม่วงนะมีนารู้สึกว่าสีมันน่ารัก คู่นี้ก็ปล่อยในเดือนนี้เหมือนกันนะ ถ้าใครชอบสีม่วงเหมือนมีนานะคะ ต้องโดน รอได้เลยมีนาจะเอามาให้ได้ เท่นะเว้ย ดูดี คู่ต่อมานะคะ ก็จะเป็น Nike Dunk Low Grey Fox นะมีนารู้สึกว่าอันนี้เขาเพิ่งปล่อย high ไปปะถ้าถามว่ากดไหมนะคะมีนาก็คงไม่กดนะ เพราะมีนามี Neutral Grey นะ แต่ถ้าถามว่าได้ฟรีไหมก็เอานะเออ แต่ถ้าใครไม่มี Neutral Grey แล้วอยากได้แบบสีเทาๆมีนาว่ามันก็โอเคนะ ถ้าถามว่าระหว่าง Neutral Grey กับคู่นี้นะคะ เอาไหนดีมีนาเชียร์ว่าเอาคู่นี้นะ เพราะคู่ Neutral Grey เนี่ยปวดตีนสุดๆเลย ขอพูดอย่างนี้เลยว่ามันปวดเท้ามากใส่ไม่สบายเลย และจะบอกว่าข้อต่ำนะคะ ใส่ง่ายกว่า คู่นี้นะคะปล่อยวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อมาก็จะเป็น Nike Dunk Low อีกแล้ว เป็นสี Georgetown นะคะทุกคน มันเป็นชื่อมหาลัยนะคะ ทุกคนที่มันดังมาจากบาสนี่แหละ ปล่อยวันที่ สามสิบ นะคะ ทุกคนถ้าถามว่ามีนาคิดยังไงนะคะ ส่วนตัวมีนารู้สึกเฉยๆนะมีนารู้สึกว่ามันมีหลายๆคู่นะคะ ที่มันคล้ายๆแบบนี้นะ ซึ่งมันเยอะอยู่แล้วอะก็เลยแบบเฉยๆ ไม่มีอะไรโดดเด่นเท่าไหร่ <gasps> อันนี้สีโดดเด่น Nike กับ Peace Minus One เฮ้ยจีดีเอาจริงนะทุกคนคือมีนาไม่เห็นแล้วนึกไม่ออกด้วย กับตัวเองลุคการแต่งตัวตัวเองกับรองเท้าคู่นี้นะ คือแบบมองไม่เห็นจริงๆอะแต่ว่า มันต้องมีปะมันต้องมีวะถามว่าอยากได้ไหมคะ มันก็อยากได้นะ อืม เพราะว่าเพราะว่า จี ดี นั่นแหละแค่นั้นเองไม่นะไม่ไม่ต้องพูดเลยว่าชอบไม่ชอบนั่นแหละ จี ดี you know ต่อไป โอ้อันนี้สิ โอ้ยายจำที่มีนาพูดถึง Forum ได้ไหมว่ามีนาชอบนะคะ คู่เนี้ยบอกเลยว่า Yes ถ้าซื้อได้นะ ดูด้วย collab กับอะไร Prada คือตอนแรกมีนาเฉยๆแหละ จนกระทั่ง เอ แซป นะคะ เขามาเป็นนั่นแหละคือมีนาเนี่ยบ้า เอ แซป ไง พอเห็น เอ แซป ใส่อะมันก็ต้องแบบ อยากได้ค่ะ และมีนานะคะ ก็รู้เหตุผลนะทำไม เอ แซป ถึงมาใส่นะคะ เพราะว่าคนดีไซน์เนี่ยก็คือ Raf Simons นะดูสิมันจะไม่กดได้ไงอ่ะมันน่ากดมากเลยแต่ราคามันไม่น่ารักเลย ต่อมา คู่นี้คือแบบ ไม่พูดถึงไม่ได้ พูดตามตรงนะคะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนเคยชอบ แต่ตอนนี้มีนารู้สึกเฉยๆกับ BAPE มาก แต่ว่าคู่นี้นะคะมีนารู้สึกว่ามีความเจ๋งอย่างหนึ่งนะ ก็คือ BAPESTA นะคะ collab กับ Reebok นะ ซึ่งมันแปลกนะคะมีนาไม่เคยเนี่ยไม่เคยเห็นแบบไม่เคยเห็นอะไรแบบเนี้ยอืมคือปกตินะคะมีนารู้สึกว่า BAPESTA เขาจะเอาทรงแบบ Air Force One มาอะไรเงี้ยที่แบบโดนฟ้องอะไรเออนั่นแหละช่างมันเถอะคือตรงดาวเนี่ยมันดูเท่นะทุกคนพูดเลย รู้สึกว่าทรงนะคะ น่าจะเป็น Reebok Club C นะคู่ที่มีนามี นี่คู่นี้โอ้โหโคตรเน่าขลังไม่เน่าขลัง ใช้คำไม่ถูกต้องนะคะทุกคนมันไม่เน่านะมันคือขลัง แปลว่าเราใส่บ่อยใช่ไหมมันไม่ขาวแล้วมันขลังมีนาไม่แน่ใจนะว่าคู่นี้ปล่อยตอนไหนนะคะ น่าจะปล่อยสิ้นปีนี้มั้งนะนั่นแหละถ้าใครสนใจนะคะมีนาก็เชียร์ว่าให้ต่ำนะเพราะว่ามัน สุดยอดมากเลยเขาตาส่วนคู่นี้น่ะคือมันปล่อยไปแล้วแหละแต่มีนาอยากพูดมันคือ Nike Dunk Low Sole นะคะทุกคนคือแบบว่าตอนที่มีนาเห็นอะปุ๊บในหัวมีนาคือแบบ มีนาต้องมีใช่ไหมลูก คือมีนาต้องมีเว้ยแล้วพี่อะที่ขายรองเท้าที่มีนาซื้อเขาบ่อยๆอะเขาก็ทักมาพอดีด้วยเหมือนเขารู้ว่ามีนาคิดอะไรอยู่ในหัวเขาส่งมาเขาบอกว่านึกถึงแล้วต้องนึกถึงมีนามีนาก็บอกว่า how much ราคามีนาแบบราคา อะไรลูกขอแป๊บนึง นั่นแบบราคาต้องมาแล้วพี่เขาก็ไปเช็คให้เขาบอกว่าน้องมีนาไม่มีไซส์ว่ะไม่มีไซส์เล็กมีนาแบบ หัวใจแบบ มันแบบคือเงินมันถือในมืออะคือมันพร้อมจ่ายอะเข้าใจไหมแต่ถ้ามันทำไซส์ผู้หญิงออกมาปุ๊บนะคะไม่ต้องกลัวนะว่ามีนา มีนาจัดแน่นอนรีบแบบโอนไวเป็นคนโอนไว <laughs> ก็นั่นแหละทุกคนก็คลิปนะคะ ก็จะเป็นสไตล์นี้นะ ถ้าชอบไม่ชอบก็นั่นแหละอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe มีนาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้มีนาด้วยนะคะ เวลาคลิปใหม่มาจะได้แจ้งทุกคนนะ กดแชร์ให้มีนาด้วยนะ เพราะว่าไม่มีคนจะมาดูช่อง Mena Noona แล้วมีนานะคะก็กำลังคิดอยู่นะคะ ว่าจะแบบพูดถึงเสื้อผ้าแฟชั่นที่แบบเพิ่งปล่อยออกมาใหม่คอลเลกชันใหม่ๆ อันไหนที่มันน่าสนใจน่าโดนนะก็นั่นแหละ คิดอยู่เหมือนกันน่าจะบอกว่าใครมีวิธีแนะนำนั่ง bean bag ไม่ให้ปวดคอบ้าง คือมันปวดคอมากแหละ มันแบบมันเกร็งคอ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวมีนานะคะ จะพยายามทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรองเท้าแฟชั่น บ้างนะ อ่ะมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยโอ้ยเชอะเชอะเชอะมามามาปิดคลิปพร้อมกันมามามามีนาไปแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคู่ไหนนะคะ ก็คอมเมนต์กันได้เลยนะ เดี๋ยวมีนาไปอ่านนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะ เฮ้า yeah เฮ้า yeah ว้าวว้าว
Mm, I'm driving in the dark and sitting on your
ไปดีกว่า บ๊ายบาย ไปแล้ว อย่าลืมกดแชร์ให้มามีผมด้วย ไม่มีคนดูแล้ว ผมจะร้องไห้ แล้ว